แล้วตอนนี้ก็อยู่ช่อง LFF Live and TH นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่ช่องชิดคิดนะครับ ช่องนี้นะครับ นี่นะครับ
But it's too late now.
นี่นะครับท่านผู้ชม เขาไม่ทิ้งเครดิตนะครับ เขาก๊อปคลิปนี้นะ นี่ เอ้ยไม่ใช่ คลิป Predator แป๊บครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม 9XD นี่นะนะครับท่านผู้ชม นี่คือคลิปของแท้นะ ประกอบไม่ติดลิขสิทธิ์ นี่นะครับท่านผู้ชม
But it's too late now. I remember you.
Have a dream, that's all I need.
นี่นะครับท่านผู้ชมเขาก๊อปคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกรอบ ชิดคิด มันต้องเข้า 9XD ใช่ป่ะ 9XD เสร็จ แล้วก็โดดเข้า YouTube
นี่ คลิปแคสเกมส่วนใหญ่เลยนะครับผม
นี่นะชิดคิด
ช่วยกันกดติดตามช่องนี้หน่อย
นี่ ช่องนี้นะ ทุกคนฝากไปรายงานช่องนี้ด้วย กดรายงานนะครับ เขาก๊อปคลิปคนอื่นแล้วก็ไม่ทิ้งลิงก์ด้วย เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ลิงก์แท้นะครับว่ามันเป็นลิงก์เกมนะ ลิงก์เกมโหลดนู่นโหลดนั้นโหลดนี่นะ ทุกคนรายงาน กดเข้าไปที่รายงานนะครับ ก็คือการมาลายเก็บช่างหรือนี่นะครับ กดคุณหาเก็บช่างผมกดรายงานนะ นี่นะครับท่านผู้ชม ฝากไป รายงานช่องนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ